สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำกิจกรรมที่ สี่จุดสาม ค่ะ คือกิจกรรมช่วยคุณย่าจัดผลไม้นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูคำชี้แจงในกิจกรรมกันค่ะ ให้นักเรียนช่วยคุณย่าจัดผลไม้โดยเลือกบัตรคำสั่งและเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษที่อยู่ใต้บัตรคำสั่ง สามารถหยิบผลไม้ได้ครั้งละหนึ่งผลเท่านั้นนะคะ ตามเงื่อนไขต่างๆดังต่อไปนี้ค่ะ เรามาดูบัตรคำสั่งกันเลยนะคะ ว่ามีบัตรคำสั่งอะไรบ้างนะคะ บัตรคำสั่งที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นหยิบแอปเปิลนะคะ หนึ่งลูกนะคะ จะเป็นรูปแอปเปิลนะคะ แล้วก็เป็นบัตรคำสั่งสีแดงนะคะ เราจะแทนด้วยตัวภาษาอังกฤษคือตัว A นั่นเองนะคะ ค่ะ บัตรคำสั่งที่สองนะคะ หยิบกล้วยหนึ่งลูกนะคะ จะเป็นบัตรคำสั่งสีเหลืองนะคะ มีสัญลักษณ์เป็นรูปกล้วยนะคะ ก็จะแทนด้วยสัญลักษณ์ตัวภาษาอังกฤษก็คือตัว B นะคะ ค่ะ บัตรคำสั่งต่อไปนะคะ ใส่ตะกร้าสีน้ำเงินนะคะ ก็จะแทนด้วยบัตรคำสั่งสีน้ำเงินนะคะ แทนด้วยสัญลักษณ์ตัวอักษรตัว C นะคะ และบัตรคำสั่งต่อไปนะคะ บัตรคำสั่งใส่ตะกร้าสีเขียวนะคะ ก็จะแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว D นะคะ และบัตรคำสั่งสุดท้ายนะคะ คือใส่ตะกร้าสีแดงจะแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว E นะคะ ทีนี้พอเราทราบบัตรคำสั่งแต่ละบัตรคำสั่งแล้วว่าแทนด้วยตัวภาษาอังกฤษตัวใดบ้างนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะจากภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นว่านะคะ ผลไม้ที่เราจะต้องช่วยคุณย่าจัดมีอยู่ด้วยกันสองชนิดนะคะ ก็คือแอปเปิลนะคะ กับกล้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีตะกร้าอยู่ทั้งหมดสามสีด้วยกันนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ จากรูปให้สร้างชุดคำสั่งตามเงื่อนไขต่อไปนี้ ข้อหนึ่งบอกว่าให้จัดแอปเปิลสี่ลูกใส่ตะกร้าสีแดง นะคะ เรามีแอปเปิลสี่ลูกกับตะกร้าสีแดงใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้ อ่า เราอาจจะลืมบัตรคำสั่งแล้วนะคะ ก็ทีนี้คุณครูขึ้นบัตรคำสั่งให้ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบัตรคำสั่งต่างๆ แล้วก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เราต้องนำไปใส่ในช่องตารางนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ จากเงื่อนไขบอกว่าแอปเปิลสี่ลูกใส่ตะกร้าสีแดงใช่ไหมคะ บัตรคำสั่งหยิบแอปเปิลหนึ่งลูกนะคะ แทนด้วยสัญลักษณ์ตัว A ใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ตะกร้าสีแดงแทนด้วยตัว E นะคะ เราก็หยิบแอปเปิลหนึ่งลูกนะคะ ใส่ในตะกร้าสีแดงนะคะ ทวนคำสั่งย้ำๆนะคะ จะได้เข้าใจนะคะ เราก็จะเริ่มด้วยตัว A ก็คือหยิบแอปเปิลหนึ่งลูกใช่ไหมคะ ใส่ตะกร้าสีแดงแทนด้วยตัวสัญลักษณ์คือตัว E นะคะ เราก็ใส่ตัว E ลงไปในตารางช่องที่สองนะคะ แบบนี้เราก็จะได้แอปเปิลหนึ่งลูก ก็คือหยิบแอปเปิลใส่ตะกร้าสีแดงแบบนี้นะคะ A E หนึ่งลูกแล้ว แล้วเราก็หยิบแอปเปิลใส่ตะกร้าสีแดงอีก A E รอบที่สองเป็นลูกที่สองถูกไหมคะ น่าจะเข้าใจใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้ก็ทำแบบนี้นะคะ จนครบแอปเปิลทั้งหมดสี่ลูกนะคะ นะคะ เราก็หยิบแอปเปิลนะคะ ตัว A แล้วก็ใส่ตะกร้าสีแดงคำสั่งตัว E นะคะ แบบนี้เราก็จะได้แอปเปิลสี่ลูกใส่ตะกร้าสีแดงเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ เป็นไงคะนักเรียน ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ แต่อาจจะงงนิดนึง ทีนี้เรามาดูข้อที่สองต่อนะคะ ข้อที่สองนะคะ เป็นการจัดแอปเปิลและกล้วยอย่างละสองลูกใส่ตะกร้าสีน้ำเงินและสีเขียว อ่า ทีนี้จะมีผลไม้ทั้งหมดสองชิ้นนะคะ สองชนิดนะคะ ก็คือกล้วยกับแอปเปิลนะคะ ใส่ในตะกร้าสองสีนะคะ ตามภาพเลยนะคะ กล้วยแอปเปิลนะคะ อย่างละสองลูกใส่ในตะกร้าสีน้ำเงิน กล้วยและแอปเปิลอย่างละสองลูกใส่ตะกร้าสีเขียวนะคะ บัตรคำสั่งเราก็เหมือนเดิมนะคะ บัตรคำสั่งเราก็จะมีคำสั่งเดิมเลยนะคะ หยิบแอปเปิลก็คือสีแดง อ่า ตัว A ใช่ไหมคะ หยิบแอปเปิลก็คือบัตรคำสั่งสีแดงคือแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว A นะคะ ค่อยๆทำความเข้าใจนะคะ หยิบกล้วยแทนด้วยตัว B นะคะ แล้วก็เอาไปใส่ในตะกร้าสีน้ำเงินแทนด้วยตัว C แบบนี้นะคะ อ่า ถ้าใส่ตะกร้าสีเขียวก็ต้องแทนด้วยตัว D ทีนี้เรามาลองมาเขียนคำสั่งใส่ในตารางกันนะคะ เริ่มด้วยการหยิบ หยิบอะไรก่อนดีคะนักเรียน คำสั่งบอกว่าหยิบแอปเปิลนะคะ ก็เริ่มด้วยตัว A แล้วก็หยิบอะไรอีกคะ อ๋อ เราเอาไปใส่ก่อนนะคะ หยิบปุ๊บ ใส่ตะกร้าสีน้ำเงินนะคะ ก็คือตัว C อ่า ได้แอปเปิลหนึ่งลูกใส่ในตะกร้าสีน้ำเงินแล้วนะคะ ทีนี้จากโจทย์เขาให้หยิบสองลูกใช่ไหมคะ เราก็ใส่ตัว A ไปอีกนะคะ หยิบแอปเปิลแล้วก็ตัว C คือใส่ในตะกร้าสีน้ำเงิน เราก็จะได้แอปเปิลทั้งหมดสองลูกนะคะ เขาบอกว่าให้หยิบแอปเปิลและกล้วยอย่างละสองลูก ต่อไปเราก็ต้องหยิบกล้วยก็คือตัว B นะคะ แล้วก็ใส่ตะกร้าสีน้ำเงินก็คือตัว C นะคะ แล้วก็ทำซ้ำอีกรอบนะคะ ก็คือหยิบกล้วยใส่ตัว B แล้วก็ใส่ในตะกร้าสีน้ำเงินก็คือตัว C นั่นเองนะคะอ่ะแบบนี้นะคะเราก็จะได้กล้วยกับแอปเปิลนะคะ อย่างละสองลูกใส่ในตะกร้าสีน้ำเงินนะคะค่ะนักเรียน เมื่อคุณครูอธิบายมาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ เหลืออีกแค่ตารางอีกสองแถวนะคะ ให้นักเรียนเติมลงไปเองนะคะ คุณครูอธิบายมาจนถึงตรงนี้แล้ว เชื่อว่านักเรียนหลายคนถ้าได้ดูคลิปวิดีโอนะคะ ก็อาจจะทำให้เข้าใจมากขึ้น นักเรียนลองฝึกทำที่เหลือเองนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งงานคุณครูมานะคะ ก่อนถ่ายอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองนะคะ ลงในแบบฝึกก่อนนะคะ ถ่ายรูปให้ติดชื่อตัวเองด้วยนะคะ คุณครูจะได้ง่ายต่อการเก็บภาพไว้แล้วก็ตรวจงานนะคะ หวังว่านักเรียนนะคะจะเข้าใจนะคะ ใครไม่เข้าใจให้เปิดดูซ้ำๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ